ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาวง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ รายงานการนิเทศติดตามการดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นประจำปีงบประมาณ 2568 โดยคณะนิเทศสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาวง โดยการบริหารงานของนางรัฐพันธ์ตุงชีพ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาวง จากนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 พระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช 2566 กำหนดให้กรมส่งเสริมการเรียนรู้มีหน้าที่ในการจัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ รวมทั้งอาจจัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ในรูปแบบอื่นที่จะก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาให้บุคคลมีความสมบูรณ์ทั้งร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา เป็นคนดีมีวินัย รู้จักสิทธิ ควบคู่กับหน้าที่และความรับผิดชอบ ภูมิใจและตระหนักในความสำคัญของชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข รู้จักรักษาประโยชน์ส่วนรวมและของประเทศชาติ รู้จักความพอเพียงมีเหตุมีผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ใฝ่เรียนรู้ มีความรอบรู้รอบคอบ ระมัดระวัง มีคุณธรรม และมีความซื่อสัตย์สุจริต ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาวง มีห้องสมุดประชาชนอำเภอเขาวง 1 แห่ง และสกรระดับตำบล 6 แห่ง มีบุคลากรในสังกัดรวมทั้งสิ้น 27 คน จากนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณ 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาวง ได้นำนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงาน มาใช้เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน ดังนี้ การจัดการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ จำนวนนักศึกษาภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ระดับประถมศึกษา 108 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น 416 คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย 787 คน รวมทั้งสิ้น 1,311 คน คณะครูและบุคลากร สกรระดับอำเภอเขาวง ร่วมประชุมการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน เรียนดีมีความสุข กลับมาเรียนอย่างมั่นใจ เริ่มเทอมใหม่อย่างมีความสุข ผ่านระบบออนไลน์ โดยมีพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธาน ดำเนินการประเมินระดับการรู้หนังสือของนักศึกษา สำรวจและแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชน รวมถึงเด็กตกหล่น เด็กที่ออกจากระบบกลางคัน ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา Thailand Zero Dropout ลงพื้นที่ติดตามช่วยเหลือผู้เรียนโดยการเยี่ยมบ้าน พร้อมลงสำรวจพื้นที่ สำรวจข้อมูลประชาชนที่ยังไม่จบการศึกษาภาคบังคับ
เร่งขับเคลื่อนนโยบายเรียนดีมีความสุข สร้างโอกาสให้คนทุกช่วงวัย เข้าถึงการศึกษาได้อย่างเท่าเทียมและมีคุณภาพ คณะครูร่วมประชุมวางแผน จัดทำแผนการเรียนรู้แบบบูรณาการเพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยสอนในรูปแบบออนไซต์ในวันอังคาร วันพุธ และวันพฤหัสบดี นำเทคโนโลยีที่ทันสมัย เรียนทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime และติดตามผู้เรียนผ่านระบบออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชัน Facebook Line และใช้ระบบแบบทดสอบคู่ขนาน Visual Exam System เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่หลากหลาย ครอบคลุมการจัดการเรียนการสอนในทุกด้าน และปฏิบัติตามแผนปฏิบัติการได้อย่างมีคุณภาพ โดยผู้เรียนเข้ารับการอบรม พัฒนา บรรลุวัตถุประสงค์ตามเป้าหมายของโครงการ และนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างมีคุณภาพ พัฒนาวิชาการ พัฒนากิจกรรมทักษะชีวิต กิจกรรมที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ กิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมจิตอาสาเราทำดีด้วยหัวใจ สกร.ระดับอำเภอเขาวง มีองค์กรนักศึกษากศน.เพื่อเป็นศูนย์กลางดำเนินงานและจัดกิจกรรมร่วมกันของนักศึกษากศน.และเป็นสื่อกลางระหว่างนักศึกษากับหน่วยงานสถานศึกษา สังคม และชุมชนในการจัดกิจกรรม สนับสนุนนักศึกษาให้มีส่วนร่วมในการดำเนินงานและจัดกิจกรรมของหน่วยงานสถานศึกษา สังคม และชุมชน ภายใต้แนวนโยบายสถานศึกษาปลอดภัย จึงได้ดำเนินการตามเกณฑ์ประเมินสถานศึกษาปลอดภัยอย่างเป็นระบบ โดยเน้นการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ส่งเสริมมาตรการความปลอดภัยให้กับผู้เรียน ให้มีระบบดูแลเฝ้าระวังและเตือนภัย สร้างความร่วมมือกับหน่วยงานความปลอดภัยในพื้นที่ รวมทั้งเฝ้าระวังและประเมินสถานการณ์ความปลอดภัยในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา สกร.ระดับอำเภอเขาวง มีศูนย์แนะแนวและคำปรึกษา เพื่อแนะแนวและคำปรึกษาในด้านการศึกษา อาชีพ ด้านส่วนตัวและสังคม ตามวัตถุประสงค์ในการส่งเสริมให้ผู้เรียนเรียนดีมีความสุข การจัดการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง การจัดการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเอง มุ่งเน้นกลุ่มเป้าหมายสามารถนำความรู้ที่ได้รับจากการศึกษาไปใช้ในการประกอบอาชีพ พัฒนาอาชีพ พัฒนาทักษะชีวิต และพัฒนาสังคมและชุมชน เพื่อให้สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข พัฒนาหลักสูตรที่ยึดหลักความสอดคล้องกับความต้องการของผู้รับบริการ และความจำเป็นของกลุ่มเป้าหมายเป็นไปตามสภาพบริบทชุมชนและสังคม จัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยยึดหลักความสอดคล้องกับศักยภาพและความพร้อมของผู้เรียน ความหลากหลายตามความแตกต่างของกลุ่มเป้าหมาย รวมทั้งบูรณาการปรัชญาคิดเป็น และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ยึดหลักการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายและภูมิปัญญาท้องถิ่น มีเป้าหมายเพื่อให้ประชาชนได้พัฒนาความรู้ความสามารถ มีทักษะในการประกอบอาชีพ และทักษะชีวิตที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตในปัจจุบัน สกร.ระดับอำเภอเขาวง ส่งเสริมและสนับสนุนให้บุคลากรพัฒนาศักยภาพตนเอง โดยการเข้ารับการอบรมทั้งหน่วยงานต้นสังกัด และหน่วยงานอื่น ๆ ที่จัดอบรม มีการนำความรู้ที่ได้จากการอบรม มาขยายผลเพื่อนำความรู้มาพัฒนางานในหน้าที่ และงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย การจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ตามที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้ มีนโยบายด้านการสร้างโอกาส การเข้าถึงการเรียนรู้ โดยการพัฒนาห้องสมุดประชาชน ให้มีบรรยากาศและสภาพแวดล้อม ที่เอื้อต่อการอ่านและการเรียนรู้ มีความพร้อมในการให้บริการที่ทันสมัย ตามความต้องการของผู้รับบริการทุกกลุ่มเป้าหมาย อย่างทั่วถึงทุกที่ทุกเวลา โดยมีกิจกรรมที่หลากหลาย สามารถเลือกที่จะเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง ตลอดชีวิต ตามความสนใจ ความต้องการ โอกาส ความพร้อม และศักยภาพในการเรียนรู้ของแต่ละบุคคล โดยมีกิจกรรมต่างๆ ได้แก่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ กิจกรรม DIY ทำได้ให้เลย กิจกรรมหมุนเวียนสื่อบ้านหนังสือชุมชน โดยอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน อาสาสมัครกศน และคณะครูสกรดำเนินการจัดหมุนเวียนสื่อบ้านหนังสือชุมชนที่ได้รับผิดชอบ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดชาวตลาด กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผู้สูงอายุ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านรถโมบายเคลื่อนที่ กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2568 มีการจัดทำข้อมูลพื้นฐานแหล่งเรียนรู้ จัดทำข้อมูลพื้นฐานบ้านหนังสือชุมชน และจัดทำข้อมูลพื้นฐานปราชญ์ชาวบ้าน
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาวง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณค่ะ